ค่ะวันนี้มาเที่ยวโตริโนนะคะ ฝนตกมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นเอ่อ metro กันค่ะ ก็จะ
ซึ่ง metro ที่โตริโนนะคะ ก็จะคล้ายพวก เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส ที่บ้านเราเลยค่ะ สายของเขาก็จะง่ายมากๆ มีสายเดียวยาวไปเลย เราสามารถมองได้ชัดเจนเลยว่าเราจะไปเส้นไหน ซึ่งไม่มีทางหลงแน่นอนค่ะ จะแตกต่างกับมิลานนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสายแล้วเราจะงงว่าเราจะไปเส้นไหนค่ะ ซึ่งถ้าใครต้องการที่จะมาที่ตรงกลางใจเมืองเลยนะคะ ก็เลือกสถานีปอร์โตนูโวค่ะ ก็จะขึ้นมาก็จะเจอสถานีรถไฟใหญ่ๆ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยค่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปียซ่าซันคาโรค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเปียซ่ากลางของโตรินเลย ก็จะมีแบรนด์เนมเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ Gucci Hermes
โดยถ้าใครจะมาช้อปปิ้งนะคะ ก็เดินตรงยาวๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวเลย ก็จะมีร้านค้าทั้งสองด้านเลยค่ะ มาแวะทานข้าวเที่ยงนะคะ ที่ร้านอาหารไทยกันค่ะ จะเป็นชื่อร้านกินดีนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารไทย
นี่ไงส้มตำอิตาปกติมีพริกป่นด้วย
รสชาติก็จะกลางๆนะคะ ไม่ ไม่เข้มข้น เหมือนกับจะเน้นให้ฝรั่งทานค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูปอร์ตาพาลาตินาค่ะ ก็จะเป็นประตูป้อมปราการที่คอยดูแลข้าศึกเวลาที่มีการข้าศึกมารุกรานนะคะ ก็เป็นรอบๆก็จะเป็นสวนสาธารณะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดูโอโมดิตอริโนค่ะ หรือว่าเป็นเหมือนโบสถ์ที่เป็นสถานที่สำคัญของเมืองโตริโน แล้วก็เป็นที่ใช้เก็บผ้าที่เชื่อกันว่าเป็นผ้าห่อศพของพระเยซูค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ พอเราเดินเข้ามาถ้าใครอยากเข้าชมนะคะ ก็เสียเงินเข้า แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าก็สามารถเดินมาข้างในก็จะเป็นสวนสาธารณะ สวนสาธารณะสวยๆค่ะ
ไหน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณลานกว้างของเปียซ่าซานคาโลค่ะ ก็จะเป็นถ้าวันอากาศดีๆก็จะมีคนออกมาเดินมากมายเลยค่ะ ก็จะมีโบสถ์ซานตาคริสติน่าแล้วก็โบสถ์ซานคาโลนะคะ ประกบคู่กันค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คาสเตลโลเดลวาเลนติโนนะคะ ก็จะเป็นปราสาทที่เลียบอยู่กับแม่น้ำโปค่ะ ในระหว่างที่เดินทางก็จะมีสวนสาธารณะมากมายเลย เราสามารถที่จะเดินผ่าน แล้วก็เที่ยวไปในตัวได้เลยค่ะ นี่นะคะก็มาถึงแล้วค่ะ ปราสาทโตริโนวาเลนติโนนะคะ ก็ตั้งอยู่ในใจกลางสวนวาเลนติโนใน Turin ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในพระราชวังพระราชวังซาโวอีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งของรายชื่อในมรดกโลกของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ก็เป็นเหมือนพระราชวังทั้งหมด ก็จะเป็นด้านหน้าสีขาว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอิฐสีแดงค่ะ แม้ว่าพื้นที่ด้านในของปราสาทวาเลนติโนปิดนะคะ ไม่ให้คนทั่วไปเข้าชม แต่ว่าการเดินเลียบไปตามแม่น้ำโปเพื่อชมปราสาทด้านนอก ก็ทำให้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วพอเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอ เอ่อ เรียกว่าหมู่บ้านยุคกลาง บอร์โกเมดิวาลีค่ะ ก็เป็นสิ่งของที่จำลองสมัยศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็มีคาเฟ่ต่างๆอยู่ข้างในนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมีถนนเล็กๆ ซึ่งเลียบแม่น้ำโปไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย คนนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ถ้าใครมาที่นี่จะต้องประทับใจมากๆค่ะ และตรงนี้นะคะที่เขาจำลองหมู่บ้านยุคกลางไว้ที่เรียกว่า บอโกเมดิวาลีค่ะ ซึ่งข้างในนะคะก็จะมีพวกร้านค้าต่างๆ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะ รวมถึงร้านกาแฟน่านั่ง ในระหว่างที่เราเดินนะคะ ก็จะมีทั้งคนพายเรือ แล้วก็มีทั้งคนเดินเล่นนะคะ มากมายเลยค่ะ มาดูหมู่บ้านจำลองกันนะคะ วันนี้มาค่อนข้างเช้าค่ะ เพราะฉะนั้นร้านบางร้านเนี่ยก็จะยังไม่เปิดนะคะ หรือว่ากำลังที่จะเริ่มเปิด เพราะว่ามาถึงเวลา เก้าโมงเช้าพอดี เป็นเวลาเปิดพอดีค่ะ ค่ะก็จะเป็นในส่วนของร้านกาแฟค่ะ ก็จะเป็นร้านน่ารักน่ารักนะคะ ตั้งอยู่ในปราสาทเลยค่ะ มีหลายร้านด้วยนะคะ
ก็จะมีร้านค้าเยอะ
ปิดท้ายด้วยร้านอาหารนะคะ เป็นร้านราเมงค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ ชามนี้แค่ สิบ ยูโรเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นทริปเที่ยวตูรินนะคะ หรือว่าโตริโนประเทศอิตาลี หนึ่งวันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ